สรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันสนั่นเมืองครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยนานาชาติรังสิตผลคู่ที่หนึ่งครับฝ่ายแดงไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีแพ้คะแนนเดวิดศิษย์ไทยแลนด์ผลคู่ที่สองครับเพชรสองเลราไวย์มวยไทยชนะคะแนนทองศิษย์เจริญทรัพย์ ผลคู่สามครับเพชรกาก้าโชติบางแสนแพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทย ผลคู่ที่สี่เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ชนะคะแนนรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง ผลคู่ห้าครับลมร้อนสอรัตรุ่งโรจน์แพ้น็อกยกสี่รุ่งสามบีกออดิศักดิ์ผลคู่ที่หกครับพลายทองคำออโต้มวยไทยชนะคะแนนลายมังกรเปิ้ลนคร ผลคู่ที่เจ็ดเพชรสายันโรงเรียนกีฬาโคราชแพ้น็อกยกที่หนึ่งเพชรใหม่ดาบรันสารคามและคู่ปิดท้ายครับสำริดน้ำจิ้มดาบรันสารคามชนะคะแนนน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิม นี่คือผลการแข่งขันครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาไม่อยากจะพลาดนะครับติดตามข่าวสารวงการมวยกดติดตามช่องของเราไว้แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับย้ำผลการแข่งขันอีกสักหนึ่งรอบนะครับแบ่งเป็นสองช่วงคู่ที่หนึ่งครับช่วงแรกเดวิดศิษย์ไทยแลนด์ชนะคะแนนไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรี คู่สองเพชรสองเลราไวย์มวยไทยชนะคะแนนทองศิษย์เจริญทรัพย์ คู่สามมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนคู่สี่คู่สุดท้ายนะครับในช่วงแรกเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชนะคะแนนรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง แล้วก็ช่วงที่สองคู่ที่หนึ่งครับรุ่งสามบีกออดิศักดิ์ชนะ ที เค โอ ลมร้อนสอรัตรุ่งโรจน์ยกที่สี่ คู่ที่สองครับพลายทองคำออโต้อาวันมวยไทยชนะคะแนนลายมังกรออัจฉริยะ คู่สามเพชรใหม่น้ำจิ้มดาบรันสารคามชนะ ที เค โอ เพชรสายันโรงเรียนกีฬาโคราชยกที่หนึ่ง และก็คู่สุดท้ายครับคู่สี่ช่วงที่สองสำริดน้ำจิ้มดาบรันสารคามชนะคะแนนน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมครับนี่คือคู่เอกนะครับในช่วงปิดท้ายศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า สิบเจ็ด ตุลาคมเจอกันคลิปต่อไปครับ